อันนี้เป็น รถใจแอนนะพี่ มาจากญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
เป็น
4,500
รายละเอียดเป็นไงพี่เป็นรถอะไรไฮบริดหรือเปล่า
ไฮบริด
อันนี้เป็นคาร์บอนป่ะเนี่ย
อลูมิเนียม
ตะเกียบ เป็นอลูมิเนียมใช่ไหม ของใจแอนเลยนะ นี่ล้อปลดด้วยนะ จานหน้า3ใบนะฮะเนี่ย
ครับ
โหเกียร์เป็นอะไรพี่ชิมาโน่ป่ะ
ชิปาโน่หมดเลยครับ
ชิมาโน่อะไรไม่รู้ 4,500 เหรอพี่
4,500
แล้วไอ้คันเงินนั้นเท่ากันเหรอ
เท่ากันเลยครับ
โห
อันนี้หลายเกียร์นะ9 เกียร์
ฮะ อ๋อใช่ใช่นี่ไง
9 หรือ 10
1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 9 speed เนี่ย9ข้างหน้า3เป็น9
9
3 27 27 speed เลยเนี่ย ของใจแอนนะ เป็นรถไอเกียร์มือบิดนะ
ครับ
4,500 ก็ยังลดได้อยู่นะพี่ถ้าเกิดจะเอา
ครับนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วแต่เนาะ นี่คันนี้ก็แล้วคันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เท่ากันครับ
4,500
ครับ
โอ้3ใบเหมือนกันนะ จาน3ใบ เกียร์เป็นชิมาโน่นะฮะอัลตัส กี่ speed วะ1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7ตัวนี้7 speed นะ
ครับ
7 speed คูณ3ก็เป็น7 3 21 21 speed จานหน้า3เป็นของใจแอนเลยนะนี่โครงเป็นอลูมิเนียมนะ
ครับ โรงเรียนครับ
ขายถูกนะ 4,500 เนี่ย คนที่ซื้อเฟรมไปเปลี่ยนอะไรได้เลยเนี่ย ใจแอนมี2คันนะพี่
ครับสองสามคัน
2คันนี่ไงชิมาโน่นี่ไง7 speed โอเคเลยแล้วเนี่ย ถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาคุยได้นะ เห็นใจแอนอยู่2คันนะฮะ เนี่ย2คันนี้นะฮะคันละ 4,500 เนาะ ล้อปลดทั้งคู่นะอันนี้เป็นดุมอะไรเนี่ย ถ่ายชัดๆหน่อย เนี่ยล้อปลด ถ่ายดุมล้อดูใกล้ๆนะฮะตรงนี้เป็นรอยนิดหน่อยนะ ยางมันเท่าเสือหมอบไหมพี่เท่าเนาะ
เท่ากันครับ 704
ยาง700 ซีซีเนาะ แล้วไอ้นู่นอะไรอ่ะไอ้สีขาวเนี่ย
แล้วมาตระกูลเดียวกันนะครับอลูมิเนียมเหมือนกัน
เป็นของอะไรไม่รู้นะเนี่ย อันนี้ไม่รู้จักนะฮะ3ใบเหมือนกัน2คันนี้นะฮะใจแอน2คันนี้ โอ้ คันสีม่วงนี่สวยอยู่เนาะ รอยน้อย9 speed อยู่ เกียร์ เอาล่ะพี่เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะ ถ้าใครสนใจ2คันนี้ก็มาชมได้นะฮะ ใจแอนนะฮะใจแอน 4,500 บาทนะฮะ คันละนะฮะ 4,500 บาท2คันนี้ใจแอนนะฮะ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง8นะฮะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะ แล้วก็ใต้คลิปลองโทรมาเช็คได้นะฮะ จานหน้า3ใบนะฮะจานสับ หน้า3ใบ เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะฮะ เป็นมือสองนะฮะจากญี่ปุ่น เผื่อใครสนใจจะไปโมนะไป เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้เนาะ เอาเฟรมไว้ก่อน โอเคครับขอบคุณมากครับ